อาชีพเลี้ยงปลาไม่ได้มีความเสี่ยงแค่เรื่องผันผวนของราคาเท่านั้น เพราะตั้งแต่เริ่มต้น ผู้เลี้ยงยังจะต้องรับมือกับปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมบ่อ ความหนาแน่นในการปล่อยปลา ไปจนถึงการให้อาหารที่อาจก่อให้เกิดปัญหาปลาตายยกบ่อได้ หากไม่มีการบริหารจัดการที่ดี เกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เคยประสบปัญหาดังกล่าว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอาริวัฒน์กอบมางนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตหมู่ 8 ตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ดิฉันจะเล่าที่มาของกลุ่มวิสาหกิจ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มก็คือปลาแดดเดียว เริ่มแรกก็คือดิฉันทำงานบริษัทหรือทำงานโรงงานในนวนคร ประสบปัญหาวิกฤตน้ำท่วม หลังจากช่วงนั้นก็ออกงานมาก็เจอว่าน้ำท่วมแล้วมีปลามาขังในตามทุ่งนาหรือตามบ่อตามร่องน้ำดิฉันก็มีจุดประกายว่าถ้าเราสามารถจะเลี้ยงก็คงจะได้ เราก็เลยไป เรียนรู้ในชุมชนในตำบลหรือในหมู่บ้านของเราใกล้เคียงเนี่ยค่ะ ที่เขาเลี้ยงกันอยู่เดิม ก็เลยไปเรียนรู้แล้วก็ได้นำ ตรงนั้นมาประกอบอาชีพเป็นของตัวเอง คือมาขุดบ่อแล้วก็ซื้อลูกปลาพันธุ์ปลามาจากหน่วยงานประมงก็มาลองเลี้ยงดู โดยที่ว่าไม่มีความรู้เรื่องการเลี้ยงแล้วก็เรื่องน้ำที่เรา จะทำการเลี้ยงด้วยธรรมชาติ ก็เลยประสบปัญหาเลี้ยงช่วงแรกก็คือ 2 เดือน 3 เดือนเราปล่อยเยอะมาก ก็คือไร่หนึ่งจากที่มาตรฐานการปล่อยปลาเลี้ยงเนี่ยคือเต็มที่ก็คือไร่ละ 5,000 แต่ความที่เราไม่รู้เราปล่อยเยอะ เราคิดว่าถ้าปล่อยเยอะปลาก็คือเราจะได้เยอะ แต่ปัญหาที่เจอก็คือว่าพอเราปล่อยเยอะปลาที่เราเลี้ยงอากาศไม่พอ แล้วก็ปลาหนาแน่นเกินไป ก็ทำให้ปลาเสียหรือปลาอากาศไม่พอปลาก็จะลอยตาย พอลอยตายแล้วเราก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร ก็คือทดลองได้นำปลาที่ตายลอยตายข้างบ่อที่ว่าตัวเล็กๆน้อยๆอะไรเริ่มตั้งแต่2นิ้ว3นิ้วที่พอจะแปรรูปได้ เราก็เลยทดลองเอาปลาตรงนั้นมาทำการแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวดู ผลประสบว่าขายได้ประสบความสำเร็จก็เลยเป็นจุดประกายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็คือเป็นชื่อปลาแดดเดียวมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
และในส่วนของวิสาหกิจชุมชนนี้ ก็ไม่ได้มีแค่ความสำคัญสำหรับพี่หน่อยเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญสำหรับคนอื่นๆในชุมชนด้วยเช่นกัน
วิสาหกิจชุมชนมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของตัวเราเองและคนในชุมชน ก็คือเหมือนสร้างงานให้คนชุมชนมีรายได้ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน แล้วก็ที่มาของการทำปลาแดดเดียวที่มีปลานิลเป็นหลักปลาดุกเป็นรอง แล้วต่อด้วยปลาช่อนปลาสลิดที่เป็นรองเนี่ยก็คือเป็นปลาที่เราไม่ได้เลี้ยงเอง อย่างเช่นสลิดหรือปลาช่อนเนี่ยส่วนน้อยที่เราจะหาได้ เราก็เลยเอาปลาที่เราเลี้ยงเองนี่แหละปลานิลปลาตะเพียนเป็นหลัก ในการทำปลาแดดเดียว ก็คือเริ่มมีปลาแดดเดียวตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่เข้ามาช่วยพัฒนาวิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาหมู่8
จากการได้รับการช่วยเหลือจากมหาลัยราชมงคลธัญบุรีก็คือ 1. ทำโรงเรือนให้เราตาก จากที่เราตากเป็นร้านตากธรรมดามีผ้าคลุม ทางมหาลัยก็มาทำโรงตากโซลาร์เซลล์ให้กับทางกลุ่ม แล้วก็มาสอนขั้นตอนการทำเกี่ยวกับโภชนาการหรือเกี่ยวกับสุขอนามัยให้แก่ทางกลุ่มเรา แล้วก็นำนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มของเราค่ะ
วิสาหกิจชุมชนนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ แต่ยังช่วยยกระดับพัฒนาความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ลืมตาอ้าปากได้
ก็จากที่เรารวมกลุ่มกันนี้ก็ทำให้ชีวิตของส่วนหนึ่งทำให้ชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้น เราจะมารวมตัวกันนะคะทำปลาแดดเดียว 300 โลเนี่ยจะใช้เวลาแค่ 4-5 ชั่วโมงแค่นั้น หลังจากนั้นที่ว่างงานก็นำปลาที่เรามีนี่แหละ คัดไซส์หรือคัดขนาดปลาหรือคัดชนิดปลาไปทำเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน แล้วสมาชิกในกลุ่มนำไปทำอาหารแต่ละบ้านไม่ให้ซ้ำกันโดยแล้วเราจะดูจากตรงไหนก็คือดูจากรายกลุ่ม เสร็จแล้วก็นำไปรวมกันขาย 3:30 ถึง 1 ทุ่มที่หน้าทำการผู้ใหญ่บ้านค่ะ ของหมู่ 8 ของเรา สนใจสินค้าของเรานะคะ ตอนนี้เรามีเมนูที่เป็นหน้าตาของกลุ่มเราอีกอย่างนึงคือยำปลาดุกฟู ถ้าใครสนใจสั่งได้นะคะ ทางเพจ หรือทางเฟซหน่อยอาริวัฒน์หรือเบอร์โทร 0927292442 ค่ะ